อ่ะส่วนถัดไปมันก็จะเป็นตัวที่เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งนะเรื่องของงานนะครับ อ่ะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่างานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ เอ่อ เงื่อนไขที่เขาตั้งต้นไว้ตอนแรกเนี่ยเขาเขียนว่าพิจารณาเฉพาะสารที่เรียกว่าเป็น simple compressible substance นะครับ เอ่ออันนี้ไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่าอะไรอ่ะ substance แปลว่าสารนะครับ compressible คือบีบอัดได้ simple ก็แปลว่าอย่างง่าย ถ้าจะแปลก็คือเป็นสาร ที่บีบอัดได้ อย่างง่าย ไม่ได้ความหมายอะไรนะครับ พิจารณาเฉพาะกรณีที่เป็น simple compressible substance คำว่าตรงไอตัวชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้ ใน textbook จะอธิบายว่า เอ่อมันเป็นสารประเภทที่งานเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้น นะครับงานมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้น เราจะเรียกสารประเภทนั้นนะว่า simple compressible substance นะครับ ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะมันเป็นสารบนในทางอุดมคติให้เราวิเคราะห์ง่ายๆนี่แหละ นะอานิยามมันก็คือเป็นสารชนิดที่ งานมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้นนะครับไม่มีผลต่อเรื่องอื่นเช่นแรงตึงผิวเรื่องสนามแม่เหล็กเรื่องอะไรแบบนี้ไม่มีไม่มีผลอย่างอื่น แล้วก็พิจารณาเฉพาะกระบวนการที่เป็น quasi equilibrium process เท่านั้น คำว่า equilibrium ก็คือสมดุลใช่ไหม คำว่า quasi แปลว่าเกือบนะครับก็พิจารณาเฉพาะกระบวนการเกือบสมดุลเท่านั้น ทำไมต้องเป็นเกือบสมดุลทำไมเป็นกระบวนการสมดุลไม่ได้ ก็ คำว่าสมดุลแปลว่าอะไรอ่ะ เท่ากัน อยู่กับที่ ใช่ไหมถ้ามันอยู่กับที่มันก็ ไม่เกิดการเดินทางไม่เกิดเส้นทางไม่เกิดกระบวนการ งงไหมเนี่ย ถ้ามันสมดุลมันก็ไม่เกิดกระบวนการแต่นี่เรากำลังจะพิจารณากระบวนการมึงสมดุลไม่ได้ โอเคไหมแต่ว่าถ้ามึงไม่สมดุลแบบเป็นเรื่องจริงในธรรมชาติกูก็วิเคราะห์มึงไม่ถูกอีก กูก็เลยบอกว่างั้นกูวิเคราะห์กระบวนการที่เกือบสมดุลกันแล้วกัน คือมึงยังมีการเคลื่อนที่อยู่นะ แต่ว่าจำทุกจังหวะทุกเสี้ยววินาทีที่ขยับไปเนี่ย เองยังเกือบเกือบสมดุลอยู่ ฉันจะได้วิเคราะห์ง่ายๆงงไหมเนี่ย ถ้ามันสมดุลมันก็จะอยู่นิ่งๆมันจะไม่เกิดกระบวนการ แต่เราแต่เรากำลังจะวิเคราะห์กระบวนการในทางอุดมคติเราก็เลยบอกว่าให้มันเป็นกระบวนการที่เกือบสมดุลกันแล้วกันว่า ทุกจังหวะที่มันเคลื่อนจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองเนี่ยทุกจังหวะมันสมดุลตลอดเวลา โอเคไหมเนี่ย มันฟังดูงงๆแหละเพราะว่าทุกอย่างที่คุณเรียนในวิชานี้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นแหละมันเป็นเรื่องทฤษฎีเป็นเรื่องที่อยู่บนกระดาษหมดแหละ เนาะของจริงมันก็จะต่างไปจากสิ่งที่คุณเรียนบนกระดาษนี่แหละนะครับ แต่ว่าอ่ะโอเคก็นี่ก็ก็พิจารณากรณีที่เป็นเงื่อนไขอุดมคติอยู่สองเงื่อนไข อันแรกคือเป็นสารที่ งานมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้นกับเป็นกระบวนการที่เกือบสมดุลนะครับ อ่ะ เขาก็ให้ดูไอ้นี่นะ เขาก็ให้ดูลูกสูบใช่ไหมที่มีก้อนน้ำหนักถ่วงอยู่ข้างบนนะมีก้อนน้ำหนักทับอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ อย่างจุดเริ่มต้นเป็นจุดนี้นะจุดเริ่มต้นเป็นจุดข้างล่างใช่ไหมสังเกตมันมีก้อนน้ำหนักกดอยู่สองก้อนใช่ป่ะถูกไหม สมมุติคุณเอาก้อนบนอ่ะก้อนเล็กๆก้อนบนอ่ะเอาออกไปลูกสูบก็จะต้องขยับขึ้นใช่ป่ะ ถูกไหมอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะ สมมุติว่าเราเอา ก๊าซที่อยู่ในนี้ครับเอาก๊าซที่อยู่ในกระบอกสูบอันนี้ ก๊าซที่อยู่ในกระบอกสูบอันนี้เป็นระบบเรานะครับเราอยากรู้ว่าก๊าซในในระบบเราเนี่ยมันมีงานมาเกี่ยวข้องยังไงบ้างเนาะ เอ่อ เราก็ใช้หลักทางฟิสิกส์เหมือนเดิมที่เราเรียนมา งานขนาดเล็กๆนะครับก็เกิดจากแรง คูณระยะทางตามแนวแรงเล็กๆใช่ไหม ถูกไหม สมมุติว่าไอ้มวลก้อนข้างบนอันนี้คือเขียนให้มันเห็นว่ามันมีมวลเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆให้มองให้มองเสมือนว่าไอ้ก้อนเล็กๆคนนี้ มันเล็กจิ๋วมากๆอ่ะ โอเคนะ เออไม่ใช่เอาใหม่เอ่อไอ้ก้อนก้อนน้ำหนักอันนี้ก้อนขนาดนี้แหละแต่ว่าอีตอนที่คุณหยิบไปครั้งแรกอ่ะคุณหยิบออกมาเอาแบบอุดมคติเลยหยิบออกไปหนึ่งโมเลกุลเนี่ยสมมติ จะเกิดอะไรขึ้น ลูกสูบลอยขึ้นไหม มันก็ลอยขึ้นเลยนะแต่คุณมองเห็นไหม มันมันขยับขึ้นไหมมันก็ขยับขึ้นนะ delta x ก็เกิดนะ แต่ว่าแบบเหมือนเรามองไม่เห็นนะ นึกออกไหมแต่มันเกิดขึ้นอยู่นะ นึกออกไหมครับเอาใหม่นะเราเห็นก้อนเล็กๆอยู่นี่นะ ก้อนเล็กๆอยู่นี่นะเราก็เราหยิบมันออกไปหนึ่งโมเลกุลก่อนนะ เราก็จะเห็นลูกสูบขยับขึ้นนิดนึง นะครับไปเลยทาง delta x โอเคไหม มันก็คือแรงที่ดันอยู่ใช่ไหมคูณกับระยะทางดันแนวแรงเล็กๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นงานเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว เอ่อเรารู้ว่า ความดันน่ะความดันที่อยู่ภายในเนี้ยก๊าซเนี่ยเรารู้ว่ามันดันทุกทิศทุกทางใช่ป่ะเท่าๆกันหมดใช่ไหม ภายในกระบอกสูบนี่เรียนมาใช่ไหมก๊าซมันดันทุกทิศทุกทางนะ ทุกตำแหน่งในกระบอกสูบตรงนี้มีแรงดันเท่ากันหมดเลยนะ โอเคนะครับทีนี้ถ้าเราคิดเฉพาะพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบนะครับพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบนะตอนนี้แรงดันของก๊าซอ่ะมันก็กำลังดันขึ้นอยู่นะ โอเคไหมกำลังดันลูกสูบขึ้นอยู่ เรารู้ว่าแรงดันน่ะตัว P อ่ะมันเท่ากับแรง กระทำต่อพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมที่ตั้งฉากกับแนวแรงใช่ไหมเรารู้ว่า P เนี่ยเท่ากับ F ส่วน A โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราย้าย A ขึ้นไปคูณกับ P ใช่ป่ะ ถูกไหม F มันก็เปลี่ยนเป็น P คูณ A ได้ใช่ป่ะ ถูกไหม ตัวนี้นะ ความดันเนี่ยมันเท่ากับแรง ต่อพื้นที่หน้าตัดใช่ป่ะ P เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมเพราะฉะนั้น F ก็เลยเท่ากับ P คูณ A ด้วยใช่ป่ะ ถูกไหม ก็ เลยเอามาเขียนอย่างนี้ได้นะกระจาย F ออกมาเป็น P คูณ A ได้เสร็จแล้วคุณจับคู่ครับคุณเอา A ไปคูณกับ delta X อ่ะ ถ้าคุณเอาพื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูงที่เปลี่ยนมันก็กลายเป็น ปริมาตรที่เปลี่ยนใช่ป่ะเราก็เลยมาเขียนเป็น delta V ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นงานอ่ะ งานเล็กๆที่เกิดขึ้นจากการขยับของลูกสูบนิดนึงเนี่ย มันก็คือเอาแรงดันคูณกับปริมาตรที่เปลี่ยนนิดนึง ได้ โอเคไหม โอเคไหม ถ้าเราอยากรู้ว่าจากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สอง มีงานเกิดขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราจะทำยังไง เราก็ใส่ integrate ไปสองข้างใช่ป่ะ ถูกไหม เราก็ใส่ integrate ไปสองข้างใช่ไหม แล้วก็ไล่จากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองใช่ไหม ถูกไหม การที่เราจะ integrate ได้ในทางคณิตศาสตร์ก็คือเราจะต้องรู้ว่า P กับ V เนี่ยสัมพันธ์กันแบบไหนใช่ป่ะ ถูกไหม ถ้าเรารู้สมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตรเนี่ยเราก็จะ integrate มันได้ใช่ป่ะ integrate เป็นไหม integrate เป็นไหมถ้าเป็นสมการ polynomial ธรรมดาสมการเส้นตรงธรรมดาอย่างเงี้ย integrate เป็นไหม เป็นไหม y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งอย่างเงี้ย integrate y ตั้งแต่หนึ่งไปสองอะไรเงี้ยทำได้ไหม ทำได้อยู่นะใช่ไหมก็หลักการเดียวกันคือถ้าคุณรู้ว่า y กับ x อ่ะสัมพันธ์กันด้วยสมการหน้าตาแบบไหนคุณตั้ง integrate ได้ใช่ป่ะ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณรู้ว่า p กับ v สัมพันธ์กันยังไงคุณก็จะตั้ง integrate ได้ นะครับ โอเคไหม อ่านจากตรงนี้เสร็จปุ๊บผมไปทำสรุปเขียนในโน้ตผมทำไงอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับมารูปนี้อีกนะ แต่ว่าผมเอาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปโน้ตในเล่มของผมก่อนนะ อันนี้เรียนหนังสือให้ดูเลยนะเนี่ยอ่านเสร็จปุ๊บจดจด short note ยังไงนี่คือเรียนหนังสือให้ดูแล้วนะเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่านักเรียนเรียนหนังสือเป็นเปล่าก็เลยทำให้ดู อันนี้จะเป็นหัวข้องานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะ สมมุติถ้าผมอยากจะ short note ใช่ไหมก็ ผมจะบอกว่าเฮ้ยมันพูดถึงกรณีเฉพาะ เอ่อ simple compressible substance อย่างเดียวนะ นะก็คือถามว่านิยามมันคืออะไรนะครับนิยามก็คือ สารที่งาน มีผล ต่อ การ เปลี่ยนแปลง ปริมาตรเท่านั้น นะครับไม่ไม่มีผลอย่างอื่นนะครับ เสร็จปุ๊บ ไปต่อ เราสนใจอะไรนะ for sci ใช่ไหม equilibrium process ใช่ไหม เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น กระบวนการ เกือบสมดุลใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้เราก็คุยกันว่ากระบวนการเกือบสมดุลมันไม่มีอยู่จริงหรอกเพราะว่าถ้าสมดุลมันก็อยู่นิ่งไม่เดินทางไม่เกิดกระบวนการ โอเคไหมครับ แต่ว่าเราอยากจะวิเคราะห์ให้มันเป็นเชิงอุดมคติเราก็เลยบอกว่าเออ ก็มีกระบวนการก็ได้แต่ว่าเป็นกระบวนการเกือบสมดุลได้ไหมคือเวลาเราหยิบเสี้ยววินาทีไหนมาดูจังหวะนั้นจะสมดุลเสมออะไรแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ ผมก็เริ่มไล่เมื่อกี้ใช่ไหม งานใช่ไหมที่เราคุ้นเคยจากตอนที่เราเรียนฟิสิกส์ใช่ป่ะเกิดจากแรงคูณระยะทางตามแนวแรงใช่ไหม เสร็จปุ๊บไปไงต่อครับ ก็ เอ่อ อ่ะ แต่ รู้ว่า P เนี่ยมันเท่ากับ F ส่วน A ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยเขียนอย่างนี้ได้ใช่ป่ะ P คูณ A คูณอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จเราก็ยังรู้อีกว่าอีตรงนี้เว้ยคูณกันเนี่ย เราเรียกมันว่าเป็นปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงเล็กๆได้เว้ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนว่าเป็นนี่ อย่างนี้แทนก็แล้วกัน พี ดี วี โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ ถ้าอยากรู้ว่า งาน ที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่าง กระบวนการ จาก สภาวะหนึ่งไปสภาวะสองเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ใช่ป่ะ เราต้องทำไงครับก็ integrate มันไง นะครับ ซึ่งเราก็เขียนอย่างนี้เนาะ งาน เท่ากับ integrate งานเล็กๆใช่ไหมบวกกันไปทุกอันเลยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นจุดเนี่ยบวกบวกกันเข้าไป ไม่ใช่จุดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นช่วงนะครับบวกบวกกันเข้าไปนะครับ มันก็ อย่างนี้เนาะทีนี้เราก็มีโน้ตไว้ว่า นี่ จะ integrate ได้ ต้องรู้ความ สัมพันธ์ ระหว่างโอ้ย P กับ V นะ โอเคไหมคือถ้าไม่รู้สมการคณิตศาสตร์ก็ไม่รู้จะ integrate มันยังไงอ่ะใช่ไหมครับก็ต้องรู้เนาะเดี๋ยวจะมี ตัวอย่างให้ดูอยู่สามอันนะครับ สามอันสี่อันนะครับ อ่ะทีนี้ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปดูกรณีเฉพาะอันหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกรณีเฉพาะอันหนึ่งอันนี้นะครับ